สวัสดีครับ ท่านผู้ชม เจอกันเช่นเคยนะครับ กับช่องวิถีคนบ้านๆแบบพอเพียง ครับ สำหรับวันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันในหัวข้อเรื่อง การเสริมโปรตีน ให้กบ หรือลูกอ๊อด ที่ได้จากธรรมชาตินะครับ ครับสำหรับการ เลี้ยงกบ เลี้ยงปลา นะครับ หรือว่าแม้กระทั่งเลี้ยงลูกอ๊อดนะครับ ก็ต้อง มีต้นทุนนะครับ ต้นทุนที่สำคัญก็คือเรื่องของอาหาร นะครับ แต่ถ้าเรามอง สิ่งเหล่านี้ถ้าอยู่ตามธรรมชาตินะครับ ถ้าเราสังเกตได้ว่า อาหาร ที่เขาได้จากธรรมชาติแล้วเขาเจริญเติบโตได้ดี ว่า มีอะไรมั่งนะครับ พอได้ สังเกตนะครับ ตามห้วยหนองคลองบุงนะครับ ที่พวกเรา พบเห็นอาจจะยังไม่ทราบหรือว่าบางท่านอาจจะทราบดี นะครับ นั่นก็คือแหนนะครับ อันนี้แหนก็ เราสามารถพบได้ทั่วไปนะครับ ในห้วยหนองคลองบึง นะครับ อันนี้ก็เก็บมาจาก ในคลองนะครับ แหนเนี่ยเขาจะเจริญเติบโตได้ดีนะครับ ใน น้ำที่นิ่ง นะครับ ไหลช้านะครับ ก็สำหรับคุณค่าทางอาหารเขาจะมีประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือโปรตีนก็ถือว่าค่อนข้างสูงเลยทีเดียว อันนี้ก็เอามาเพาะไว้ที่โอ่งแดงใหญ่แล้วก็โอ่งแดงเล็กนะครับ เพื่อ เอาไปเป็นอาหาร ให้กับ ทั้งปลาดุกนะครับ นะครับ นี่ก็จะเอามาเพาะไว้นะครับ ทั้งปลาดุกนะครับ ทั้งเป็ด หรือว่าทั้งไก่นะครับ เพราะว่าก็ เลี้ยง ไว้เป็นการลดต้นทุน ทางอาหารนะครับ ในการ ไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงกบ นะครับ เลี้ยงลูกอ๊อด เลี้ยง เป็ด เลี้ยงไก่นะครับ นี่นะครับ ก็ผมก็จะหว่านลงไปตรงนี้ แต่เราก็ต้องดู ดูคลองนั้นนิดนึงครับ บางทีหลายท่าน นะครับ อาจจะมีปลิงมีอะไรเกาะมานะครับ ต้องดูคลอง ให้ดีนิดนึง ถ้ามีปลิงเข้ามานี่แย่เลยนะครับ นะครับ ผมก็จะ หว่านลงไปเนี้ย แต่ว่าก่อนที่เราจะ นำมาให้นะครับ เราก็ต้องล้างให้สะอาดก่อนนะครับ นะครับ ท่านก็จะเห็นว่าลูกอ๊อดก็กินอย่างดีเลยนะครับ นะครับ ก็เป็นการลดต้นทุนทางอาหารได้เยอะนะครับ เนี่ยครับ เขาก็กินอย่างอร่อยอร่อยนะครับ ลูกอ๊อดผมก็โตดีนะครับท่านผู้ชม นะครับ ก็ลองมาแลกเปลี่ยนดูนะครับ นะครับ โปรตีนสูงทีเดียวเลย ครับ โปรตีนก็จะมี ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นอกจากเรานำมาเลี้ยงสัตว์แล้วนะครับ เราก็ยังสามารถ นำไปตากแห้งแล้วก็ทำปุ๋ยหมัก นะครับ คุณภาพสูงนะครับ มีไนโตรเจนสูงทีเดียว นะครับ นี่นะครับ ก็ ธรรมชาติเนี่ยน่าทึ่งมากครับท่านผู้ชม ถ้าเราได้เข้าใจพฤติกรรม นะครับ เข้าใจธรรมชาติว่าสิ่งไหนสามารถดูแล อะไรได้นะครับ เขาเรียกว่าระบบนิเวศนะครับ ครับ คือผมคือมีโอกาสได้ไปทุ่งนานะครับ หรือว่าไปตกปลากับเพื่อนๆนะครับ หรือว่า ไปที่คลองก็ลองสอบถาม นะครับ ท่านที่มีความรู้นะครับ ท่านที่มีประสบการณ์ หรือว่าดูใน YouTube นะครับ ว่าแหนมีประโยชน์อะไรบ้างนะครับ แล้วทีเนี้ย เวลาไปที่นานะครับ ก็จะมีคลอง นะครับ ก็ได้นำสิ่งเหล่านี้นะครับ ได้นำแหน นะครับ มาเลี้ยง ลูกอ๊อดนะครับ เลี้ยงกบนะครับ ก็ เป็นการลดต้นทุน อีกอย่างหนึ่ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เราก็ต้องให้อาหารเม็ดควบคู่กันไปนะครับ ถ้าเราเลี้ยงไว้ขายนะครับ เลี้ยงไว้จำหน่าย เพราะว่าโดยตามธรรมชาตินะครับ คือปีหนึ่งเราถึงจะได้กินกบนานะครับ เขาอาจจะมีกินอย่างอื่นไปมั่งนะครับ อย่างกบเนี่ยกินแมลงพวกเนี้ยนะครับ แต่ทีเนี้ยพอเวลาเรามาเลี้ยง ในกระชัง เราก็ต้องควบคุมเรื่องอาหาร อ่านะครับ นี่นะครับ ก็กินอย่างอร่อยอร่อย ก็จะให้คู่กันนะครับ จริงๆหลักการให้อาหารเนี่ย คือต้องให้ อ่า อาหารเม็ดก่อนนะครับ ให้เขาสักประมาณสักครึ่งหนึ่ง โดยการให้เราก็หว่านทีละกำมือนะครับ ดูว่าเขากินจนหมดก่อน แล้วก็ค่อยให้ หว่านให้กินอีกรอบหนึ่งนะครับ ทำงี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนเขาอิ่ม นะครับ เพื่อเป็นการทดสอบว่าถ้าใช้อาหารเม็ดจนเขาอิ่มเนี่ยเราใช้ปริมาณเท่าไหร่ นะครับ แล้วก็ถ้าหลังจากนั้นนะครับ อีกครั้งหนึ่งเราก็จะให้แค่ครึ่งเดียว นะครับ แล้วเราก็เพิ่มเป็นแหนให้เข้าไปนะครับ เขาก็จะเข้ามากินอย่างนี้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็จะสังเกตเห็นว่าพืชน้ำนะครับ ที่ใส่เข้าไปเนี่ย ก็จะมีทั้งแหนนะครับ มีทั้งผักตบชวา มีทั้งผักกระเฉด นะครับ เพราะว่า ลูกอ๊อดเนี่ยนะครับ เขาก็จะกิน รากพืชเหล่านี้นะครับ หรือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นฟองของผักกระเฉดนะครับ ที่สีขาวๆนะครับ เขาก็กิน ถ้าเราสังเกตนี่ก็จะไม่เหลือเลยเนี่ยครับ ดูแล้วก็ลูกอ๊อดก็ เจริญเติบโตได้ดีนะครับ แข็งแรง เพราะว่าโดยธรรมชาติเขาก็จะหากิน สิ่งเหล่านี้เป็นอาหารอยู่แล้วนะครับ แล้ว ทางช่องเองก็คิดว่าสามารถหาได้จากธรรมชาตินะครับ นะครับท่านผู้ชม แต่ถ้าเรามีนะครับ อย่างของผมนี่ก็จะมาเพาะไว้นะครับ เพราะบางทีอย่างผมก็ก็คือจะมีเวลาดูแค่ถ้าวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ย ผมจะมีเวลาดูลูกอ๊อดนะครับ ดูกบนะครับ หรือว่าดูสิ่งที่เลี้ยงไว้ไม่ว่าเป็นเป็ดหรือไก่ปลาดุก ปลาหมอพวกนี้ครับ ผมจะมีเวลาแค่ช่วงเช้าวันจันทร์นะครับ แล้วก็ กับ ตอนเย็นนะครับ หลังเลิกงาน ส่วนวันเสาร์อาทิตย์ ถ้าไม่ได้ไปถ่ายทำที่ไหนก็จะอยู่ ที่สวนหลังบ้านนะครับ ก็เลยต้องนำแหนเนี่ยไปเพาะเพื่อขยายพันธุ์นะครับ แต่แหนเพาะง่ายครับท่านผู้ชม แค่เรามีน้ำให้เขานะครับ แล้วเราก็เอาแหน ใส่ลงไปเขาก็ขยายพันธุ์ โดยอัตโนมัติอยู่แล้ว โดยธรรมชาติของเขาอยู่แล้วนะครับ แต่เราก็ต้องปล่อยปลาหางนกยูงไปด้วยนะครับ เพราะว่า ถ้าเราปล่อยแต่แหนนะใส่น้ำไปนะครับ ยุงลายเขาจะมาไข่ นะครับ เดี๋ยวก็จะทำให้ ยุงนะครับ ก็จะมากัดเรานะครับ เดี๋ยวเป็นไข้เลือดออกอีกนะครับ ก็ต้องปล่อยปลาหางนกยูงไปด้วยนะครับ หรือว่าจะใส่พืชน้ำไปด้วยเช่นผัก ตบชวาไปสักกอหนึ่งก็ได้นะครับ เราก็จะมีเราก็จะสามารถผลิตอาหาร นะครับ ให้กับทั้งกบทั้งปลาทั้งเป็ดทั้งไก่พวกนี้นะครับ เป็นอาหารจากธรรมชาติ เพราะว่าตัวแปรนะครับที่จะทำให้เราลดต้นทุน ทางการผลิต ได้นะครับ ก็คือเรื่องของอาหารนะครับ เราก็มาแลกเปลี่ยนกันว่า ในธรรมชาติอันไหนที่สามารถเป็นอาหารให้กับ สิ่งที่เราเลี้ยงอยู่นี้ได้นะครับ เราก็นำมา แลกเปลี่ยนกัน นะครับ ครับสำหรับ คลิปคลิปนี้นะครับ ก็เพื่อที่จะให้เราได้มีการลดต้นทุนนะครับในของภาคการผลิตนะครับ ครับหากท่านใดนะครับ มีประสบการณ์ที่แตกต่างกันไป ว่าเออน่าจะมีอย่างอื่นที่อยู่ในธรรมชาติที่สามารถลดต้นทุน นะครับ ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ก็แลกเปลี่ยนกันเข้ามาครับท่านผู้ชม ก็เพื่อจะได้ ลดต้นทุนในการเลี้ยงกบเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ หรือว่าการเลี้ยงลูกอ๊อดนะครับ ก็แลกเปลี่ยนกันเข้ามาคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ เพราะว่าช่องของเราเนี่ยก็คือเป็นช่องแห่งเวทีแห่งการแลกเปลี่ยน แล้วก็ พัฒนาไปร่วมกันนะครับ นี่แหละครับก็คือเป็นวิถีพอเพียงนะครับ เราสามารถทำจาก นำธรรมชาติมาดูแลธรรมชาตินะครับนี่ก็คือก็คือความน่าทึ่งของธรรมชาตินี่เอง นะครับ นะครับก็ลูกอ๊อดก็เริ่มโตแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว อีกไม่นานก็จะเป็นลูกกบละนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ได้นำเสนอเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนนะครับ ถ้าท่านใดเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อท่านนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องวิถีคนบ้านๆแบบพอเพียงด้วยนะครับเพื่อเป็นการงานสร้างสรรค์ผลงานนะครับดีๆ นะครับต่อท่านผู้ชม ต่อไปนะครับก็ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ให้กำลังใจและก็แลกเปลี่ยนกันเข้ามา ด้วยและให้กำลังใจด้วยดีเสมอมานะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ